The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
พ่อของลูกเนี่ย เป็นทหารเรือ ที่ขาดรักไม่ได้เจ้าค่ะ ท่านมีภรรยาน้อยมาก ท่านชอบดื่มเหล้า เมามาก็จะพานหาเรื่องทะเลาะกับแม่เป็นประจำจนกระทั่งวันหนึ่งพ่อกับแม่ทะเลาะกัน เพราะพ่อ อยากจะไปอยู่กับ เมียน้อย พ่อก็ได้ตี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 แม่จน เลือดอาบ พ่อกับแม่จึงแยกทางกันอย่างยั่งยืน ซึ่งขณะนั้นพ่ออายุก็ใกล้60 ปีแล้ว พออายุได้60 ปี พ่อก็ป่วยกระสอบกระแสะมาเรื่อยๆ เป็นอะไรนิดอะไรหน่อยพ่อก็จะกินยาแก้ปวด กินติดต่อกันเป็นเวลานานจนยากัดลำไส้ ทำให้ลำไส้ รั่ว หมอได้ทำการผ่าตัดลำไส้แล้วต่อด้วยสายยาง ตายไหม อายุมาได้กี่ปีจ๊ะ10 ปีเก่งมากแม่นจริงๆเลยเนี่ย แม่ลูกหลังจากเลิกกับพ่อแล้ว แม่ก็หันมา ดื่มเหล้า แม่ไม่ค่อยชอบเข้าวัด แต่ถึงอย่างไรแม่ก็มาวัดพระธรรมกาย อยู่หลายครั้ง มาแล้วก็ปิติใจ ก่อนตายตายเนาะ แม่ป่วยอยู่ 4-5 เดือน 2 เดือนก่อนเสียชีวิตแม่ไม่ยอมทานข้าวเลย แล้วก็ หมดลมเสียชีวิตไปเฉยๆเหมือนพ่อเหมือนกัน <laughs> รวมอายุได้72 ปี ตัวลูกเองตั้งแต่เด็กไม่ค่อยได้อยู่กับพ่อแม่ เพราะพ่อน่ะเป็นห่วง ห่วงแต่การเจ้าชู้ <laughs> ส่วนแม่ก็ห่วง ห่วงในการทำนา ห่วงทำมาหากิน เมื่อพ่อห่วงแม่ห่วงลูกจึงได้อยู่กับตายายเป็นส่วนใหญ่ ตายายให้ลูกอยู่กับบ้าน บอกให้ลูกช่วยทำบ่อปลา ลูกไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือเลย พระตากับยายให้เหตุผลว่า ถ้าเดินไป โรงเรียนแล้วก็ กลัว แปลกดี กลัวหมาจะกัดตาย ถ้าลงเรือไปโรงเรียนก็กลัวเรือจะล่ม ไปทางรถก็กลัวรถจะชน แต่ถึงอย่างไรลูกก็อยากเรียนหนังสือมาก ได้ไปซื้อหนังสือกอไก่มาให้คุณตาสอนอ่าน จนอ่านได้หมด ลูกก็พออ่านได้แต่เขียนไม่เป็นเจ้าค่ะ และไม่รู้เรื่องบวกลบตัวเลขเลย พออายุได้20 ปี ลูกก็ได้แต่งงานกับชายหนุ่มบ้านเดียวกัน มีลูกด้วยกัน6 คน สามีของลูก มีอาชีพรับจ้างวิ่งเรือแจว แรกๆเขาก็ดีแต่พอนานๆมันเข้า เขาก็เอาแต่เจ้าชู้ ไม่รับผิดชอบต่อครอบครัวนะลูกต้องหาเลี้ยงลูกๆทั้ง6 คน โดยการรับจ้างดูแลบ่อเลี้ยงปลาและบ่อกุ้ง ซึ่งมีขนาดถึง100 ไร่ ช่วงที่ลูกผ่าตัดคลอดลูกคนที่6นั้น สามีของลูกถูกเครื่องนวดข้าวตัดขาขาดไปหนึ่งข้าง พอในจ้างรู้ว่าสามีลูกขาขาด เขาก็ไล่เราออกทั้งครอบครัวเลยเพราะสามีขาขาด นายจ้างคนใหม่เห็นว่าลูกเป็นคนขยัน จึงรับลูกเข้าทำงาน ซึ่งก็เป็นงานดูแลบ่อปลาเหมือนที่เคยทำ โดยให้เงินเดือนเท่ากับนายจ้างคนแรก คือ800 บาท แต่เขาใช้แรงงานลูกโหดยิ่งกว่าเจ้านายคนแรก สามีของลูก แม้ขาจะขาด เขายังเจ้าชู้ไม่เลิกราเลย สุดท้ายเขาก็ไปอยู่กับเมียน้อย จนกระทั่งปัจจุบันนี้ยังอยู่กับเมียน้อย นอกจากลูกสูญเสียสามีให้ไปอยู่กับเมียน้อย เสียทรัพย์สินเงินทองเพราะถูกโกงแล้ว ลูกยังสูญเสียลูกลูกอีก5 คน จากจำนวน6 คน ปัจจุบันเหลือคนสุดท้องเพียงคนเดียว โอ้ ประวัติของลูกๆทั้ง5 คนได้เสียชีวิตไปมีย่อๆดังนี้ค่ะ ต้องย่อๆแล้วแหละเพราะเธอตายไปแล้ว ลูกสาวคนโตเป็นโรคหัวใจรั่วมาแต่กำเนิด และมาเสียชีวิตด้วยโรคดังกล่าวตอนอายุ19 ปี ลูกสาวคนที่สองตกน้ำตายตอนอายุ3 ขวบ แต่หลังจากเผาศพของเธอแล้วมีก้อนเนื้ออยู่ก้อนหนึ่งมีสีเขียว ไฟไม่ยอมไหม้ ชาวบ้านต่างสันนิษฐานกันว่าเธอถูกคุณไสย ลูกคนที่สามแท้งตอนอยู่ในท้องได้3 เดือน ลูกชายคนที่สี่อายุ31 ปี และลูกสาวคนที่ห้าอายุ28 ปีเสียชีวิตพร้อมกัน ขณะขับมอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกัน แล้วก็มีรถเก๋งพุ่งมาชนลูกสาวคนที่ห้า ลูกสาวคนที่ห้าที่เสียชีวิตไปนั้นเป็นคนสวยมาก แต่สวยอย่างไรก็ตามเนี่ยเธอจะมีปัญหาเรื่องน้ำหนักตัว เพราะเธอหนักประมาณ90 กิโลกรัม แต่ถึงขนาดนั้นก็มีสปอนเซอร์กองประกวด มาติดต่อให้ไปประกวดนางงาม ซึ่งก็ตกลงกันเรียบร้อยว่าอีก1 เดือนข้างหน้าจะถึงวันเข้าประกวด บัตแต่อนิจจา ลูกสาวก็มาเสียชีวิตเสียก่อน เหลือเพียงลูกชายคนที่6คนสุดท้องอยู่เพียงคนเดียว ลูกชายคนนี้ก็เคยบวชอยู่8 ปี จนได้เป็นรองเจ้าวาด เป็นที่รักใคร่ของคนทั้งตำบล เพราะขยันทำงานเก่ง และก็สวดมนต์เสียงเพราะ เขาเคยรับปากกับลูกจะบวชไม่สึก แต่ต่อมา ได้มีญาติมาเที่ยวไล่เที่ยวคือ ขอให้สึก โดยให้เหตุผลว่าจะให้ไปช่วยคุมงานที่บริษัท พูดไปพูดมาจนลูกชายใจอ่อน ในสุดก็สึก ลูกเป็นศัตรูกับสัตว์ชนิดหนึ่งคืองูเห่า ตอนเด็กๆคุณตาเนี่ยเคยสอนไว้ว่า ถ้ากินงูแล้วร่างกายจะแข็งแรง ลูกก็จำได้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ย เห็นงูเห่าที่ไหนแล้วก็เป็นวิ่งเข้าใส่เลย ไปจับมัน ฆ่ามันให้ได้ แม้มันจะหนีเข้ารูไปแล้วยังเอามือเปล่าๆล้วงมันออกมาฆ่ากินจนได้ วันหนึ่ง ลูก ได้เจอ กับงูเห่าตัวใหญ่ประมาณ ข้อมือ ดวงตาของมันเป็นสีน้ำข้าว คงเท่าแล้ว ลูก ตีมัน และจับมันใส่ถุงพลาสติก มาถึงก็ถึงบ้านก็ตัดหัวเสียประจาน ตลกหนังตากแดด แล้วก็นำมาทำอาหาร <laughs> คราวนี้ไม่ <laughs> ไอตัวนี้ไม่เหมือนตัวอื่น พอกินกันไปสักพักหนึ่งอะไรเกิดขึ้นสันนิษฐานสิจ๊ะ น้ำในร่างกายออกมาเป็นเลือด ชิงช่องเป็นเลือด ไปถามหมอดู หมอดูบอกว่าเป็นงูเจ้าที่ ให้ลูกเนี่ย ไปขอขมาซะ เอามันกินกันไปแล้ว <laughs> จะไปขอขมาที่ไหนเนี่ย ดังนั้นเวลาทำบุญทีไรเนี่ยลูกก็จะกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้งูที่เคยฆ่าไว้ แต่ตั้งแต่นั้นมาลูกก็เลยเลิกฆ่ามัน และเลิกกินงูเห่าอย่างเด็ดขาด แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ชีวิตที่ผ่านมาลูกเคยทนถูกงูเห่ากัดอยู่ครั้งเดียว วันนั้นลูกยืนหวดหญ้าอยู่ในน้ำ จู่ๆงูเห่ามันก็พุ่งเข้ามากัดที่ขา เห็นแผลเป็นรอยคล้ายผิวมะกรูด ตายไหม เกือบตาย ทำให้ลูกเกือบเสียชีวิตแต่โชคดีที่รักษาทัน ยังไม่จบยังมีเรื่องแปลกอีก มีเรื่องแปลกเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นกับลูกคือ ครั้งหนึ่ง นี่ ลูกได้พายเรืออีแป้น ลำใหญ่ไปทำธุระ ตอนนั้นฝนตกแรง ฟ้าเปรี้ยงเปรี้ยง ลูกก็เลยต้องหยุดเรือหลบฝนอยู่ใต้สะพาน ทันใดนั้นฟ้าได้ผ่าเปรี้ยงลงมา บนสะพาน ลูกจึงหลับตา แต่พอลืมตาขึ้นมาอีกทีนะสิ ว่าพอลืมตาขึ้นมาเห็นอะไร เห็นทองคำก้อนใหญ่ ประมาณ2 ฝ่ามือ เหลืองอร่ามจำนวนมากวิ่งอยู่บนผิวน้ำ วนรอบเรือของลูก อย่างนี้มันก็น่าให้ผ่านะ ลูกเคยได้ยินปู่ย่าตายายสอนไว้ว่า ถ้ามีฟ้าผ่าเกิดขึ้นจะมีทองคำมาด้วย ถ้าอยากได้ก็ให้เอา ผ้าถุง ที่เรานุ่งอยู่นั่นแหละ ครอบเอาแล้วจะได้ ครอบทองคำเลย ลูกนึกถึงตรงนี้ได้ลูกเลยไม่ตกใจ แต่ก็ไม่มีความอยากจะได้ <laughs> หมดความโลภ ลูกก็เลยนั่งมองเฉยๆคนอย่างนี้ก็มีนะ จนทองคำเหล่านั้นค่อยๆจมหายไปจนหมด เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประมาณ30 นาที ให้ดูกันจนจุใจให้หายสงสัยกันเลย คำถามพ่อกับแม่ลูกตายแล้วไปไหนคะ ได้รับบุญที่อุทิศไปให้หรือไม่ เหตุใดลูกจึงมีชีวิตที่ลำบากมาตั้งแต่เด็ก ไม่ยอมไปเกิดเป็นลูกเศรษฐีนี่อย่างเงี้ย และต้องทำงานหนักในการหาเลี้ยงครอบครัวมาตลอด กรรมใดทำให้ลูกไม่ได้เรียนหนังสือ ที่ลูกอ่านหนังสือได้แต่เขียนไม่ได้เป็นเพราะเหตุใดคะ อ่านได้เขียนไม่ได้นะจ๊ะ กรรมใดทำให้ลูกไม่รู้เรื่องการคำนวณตัวเลขบวกลบคูณหารเลย บุญใดทำให้ลูกได้ที่ดินมาในราคาถูก และขายได้ในราคาสูง แต่กรรมใดถูกโกงไปจนหมด ทั้งบ้านทั้งที่ดินและทรัพย์สินทุกอย่างที่มีจนหมดเนื้อหมดตัวไม่เหลืออะไรเลย ลูกถูกนินทาใส่ร้ายจากคนรอบข้าง แต่สิ่งที่เขาพูดนั้นไม่เป็นความจริงเลย ก็เหมือนครูไม่ใหญ่โดนเลย เป็นเพราะวิบากกรรมใดคะที่ทำให้ลูกต้องมาเจอเรื่องร้ายๆอย่างนี้ ลูกคนที่หนึ่งมีกรรมใดยังเป็นโรคหัวใจรั่วมาแต่กำเนิด ตายแล้วไปไหนคะ ได้รับบุญที่อุทิศไปให้หรือไม่ กรรมใดทำให้ลูกสาวคนที่สองต้องมาตกน้ำตาย ก้อนเนื้อสีเขียวที่เผาไม่ไหม้คืออะไรคะ เขาถูกคุณไสยจริงหรือไม่คะ ตายแล้วไปไหนได้รับบุญที่อุทิศไปให้หรือไม่คะ บุญใดทำให้ลูกสาวคนที่ห้ามีหน้าตาสวย แต่น้ำหนักสูง รูปร่างอ้วน น้ำหนักมากถึง90 กิโลกรัม กรรมใดทำให้ลูกสาวคนที่ห้าและลูกชายคนที่สี่ต่อมาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตพร้อมกัน เขาตายแล้วไปไหนคะได้รับบุญที่อุทิศไปให้หรือไม่ กรรมใดทำให้ลูกชายคนที่หกคนสุดท้องต้องถูกหลอกให้สึก ทั้งที่เขาสัญญากับลูกว่าจะบวชไม่สึก เหตุใดเขาจึงไม่ได้บวชตลอดชีวิตคะ ก็เพราะเขาสึกกันแหละ แหมถามได้ ลูกมีกรรมใดกับงูเห่ามาก่อนหรือไม่คะ ทำไมลูกจึงเห็นงูเห่าแล้วอยากฆ่า แล้วทำไมสามารถจับงูเห่าได้อย่างสบายๆ โดยมือเปล่า การกินงูจะทำให้ร่างกายอบอุ่นไม่เป็นคนขี้หนาวจริงหรือไม่คะ เอ้า งั้นว่าต้องไปซื้อเสื้อหนาวซะอย่างนี้ กินแต่งูอย่างเดียว เพราะลูกก็เป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ คือลูกเป็นคนขี้ร้อนมากๆเลยเอาละสิ งูเห่าตาสีน้ำข้าวที่ลูกกินแล้ว ฉี่เป็นเลือดเป็นเพราะเหตุใดคะ เป็นงูเจ้าที่จริงหรือไม่ ที่ลูกถูกงูเห่ากัดแต่ไม่เสียชีวิตเพราะเหตุใดคะ น่าศึกษานะ จริงหรือเปล่าคะที่ปู่ย่าตายายลูกเคยบอกว่าถ้าฟ้าผ่าจะมีทองคำเกิดขึ้นในบริเวณใกล้ๆและทองคำที่ลูกเห็นลอยอยู่บนผิวน้ำนั้น ใช่ทองจริงๆหรือไม่คะ หรือว่าลูกตาฝาดไป แล้วทำไมลูกจึงรู้สึกเฉยๆ ไม่มีใจอยากได้ทองคำนั้นเลย กรณีที่ลูกมาอาศัยอยู่ด้วย <laughs> เราเคยเกี่ยวข้องกับมันอย่างไรคะ <laughs> ฝากถามเนี่ย ไม่เกี่ยว
ขอเกี่ยวด้วย
<laughs> เราเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไรคะ เมื่อพุทธันดรที่ผ่านมาเราทั้งสองได้เป็น อะไรกับหมู่คณะคะ <laughs> หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจา พ่อ ตายแล้ว ก็ไปเลยทันทีจ้ะ ไปมหานรกขุมห้า ด้วยการดื่มสุรา กำลังถูกนายนิรยาบาลกรอกน้ำกรดสีดำร้อนแรงอยู่ทุกทรมานมากจ้ะ และต้องไปอีกหลายขุม เพราะผิดศีลทุกข้อไม่อาจจะรับบุญได้จ้ะ แม่ตายแล้วก็ไปอยู่ยมโลก ของมหานรกขุมห้า พอกลุ้มใจก็ดื่มสุรา แต่เบาบางกว่าพ่อ กำลังโดยเจ้าหน้าที่ กรอกน้ำทองแดงร้อนอยู่ด้วยความทุกข์ทรมานมาก ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็ได้รับลดหย่อนผ่อนโทษลงมาจ้ะ คือกรรมก็บางลงมา ส่วนบุญที่อุทิศไปให้พ่อก็ไปรออยู่ที่ยมโลก พอพ้นมหานรกมาแล้วจึงจะได้รับจ้ะ โลกลำบากมาตั้งแต่เด็กต้องหาเลี้ยงครอบครัวมาตลอด เพราะกรรม
และนี่
ตระหนี่ถูกจ้องจ้ะในอดีตมาส่งผล แล้วก็ไม่ค่อยได้ทำทานจ้ะ ลูกไม่ได้เรียนหนังสือและอ่านหนังสือได้แต่เขียนไม่ได้ อีกทั้งบวกลบคูณหารไม่เป็นเลยเพราะ
ไม่ได้ทำบุญทางด้านปัญญา
ไม่ได้มีบุญด้านปัญญาบารมี ไม่สนับสนุนและห้ามลูกหลานหรือบริวารเล่าเรียน แต่ก็สนับสนุนบ้างกับลูกหลานหรือบริวารที่ถูกใจ แต่ว่าน้อยมากจึงพออ่านหนังสือได้บ้าง แต่เขียนและคำนวณไม่ได้จ้ะ คือยังพอมีบุญบ้างนิดหน่อย แหม เรื่องอ่านหนังสือได้ไม่ได้นี่เกี่ยวกับบุญด้วยนะนี่เป็นเรื่องที่น่าศึกษาทีเดียว ลูกได้ที่ดินมาในราคาถูกและขายได้ในราคาสูง แต่ถูกโกงไปจนหมดทั้งบ้านและที่ดิน ตลอดจนทรัพย์สินที่มีอยู่จนหมดตัวเพราะ ในอดีตเคยทำบุญเอาไว้ แต่พอโกรธแล้วก็ไปทวงคืน เรื่องมีว่าชาตินั้นลูกเป็นคนมีฐานะดีปานกลาง และได้รับปากทำบุญกับวัดแห่งหนึ่งเอาไว้ ว่าทำไปบางส่วนแล้ว ก็เกิดทะเลาะไม่พอใจกับพวกมัคคทายก จึงได้ไปทวงคืน แล้วเขาก็ต้องคืนให้ ดังนั้นเมื่อบุญส่งผลยังมีทรัพย์สมบัติเกิดขึ้น แต่ผลจากการทวงคืนด้วยจิตที่โกรธรุนแรง แถมนินทาว่าร้ายกรรมการด้วย จึงได้ให้สมบัติที่มีอยู่วิบัติไปด้วยเหตุต่างๆจ้ะ มีบุญที่มีทรัพย์เกิดขึ้นแต่ไม่มีวาสนาได้ใช้ทรัพย์เพราะทรัพย์วิบัติไป ลูกถูกนินทาใส่ร้ายจากคนรอบข้างทั้งๆที่ไม่ได้เป็นความจริงเลย เพราะในชาตินั้นได้โกรธคณะกรรมการของวัด และก็มานินทาใส่ร้าย ทั้งๆที่เรื่องเหล่านั้นก็แบบเป็นความจริง ว่าวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง หรือกรรมการข้อหนึ่งวัดหรือนิดหนึ่งอะไรเนี่ย วิบากกรรมนี้มาส่งผลจ้ะ ลูกคนที่หนึ่งเป็นโรคหัวใจรั่วตั้งแต่กำเนิดจนเสียชีวิตเพราะเราเรียนมาหลายเคสละ ปาณาติบาตถูกต้องจ้ะและ ทรมานสัตว์อีกทั้งมีกรรมกาเมเจ้าชู้ในอดีตหลายคราวมารวมส่งผลจ้ะ กรรมเจ้าชู้ไปพูดให้เขาช้ำอกช้ำใจอะไรต่างๆนี่ ตายแล้วก็ไปเกิดใหม่เป็นมนุษย์แล้วไม่อาจจะรับบุญได้จ้ะ ลูกสาวคนที่สองตกน้ำตายเพราะ เคยโยนแมวถูกต้องจ้ะไอ้เก่งจังเลย กรรมในอดีตได้โยนลูกแมวลงน้ำเพราะเล่นกับมัน แต่มันข่วนเนาะ ด้วยความโมโห ก็เลยจับมันโยนลงไปในน้ำจนมันตาย นี่วิบากกรรมนี้มาส่งผลจ้ะ ก้อนเนื้อสีเขียวเขียวที่เผาไม่ไหม้คือการเผาที่ไม่สมบูรณ์เท่านั้นเองจ้ะ แต่ไม่ได้โดนคุณไสยจ้ะ ตายแล้วก็ไปเกิดใหม่เป็นมนุษย์แล้วไม่อาจจะรับบุญได้จ้ะ ลูกสาวคนที่ห้าที่หน้าตาสวยแต่อ้วนมีน้ำหนัก90กิโลกรัมเพราะ วจีกรรมถูกต้องจ้ะ กรรมในอดีตมีวจีกรรมได้ไปล้อเลียนเพื่อนที่อ้วนจนเขาอับอาย อีกทั้งปัจจุบัน กินจุถูกต้องจ้ะ กินจุ ที่หน้าตาสวยเพราะ ทำบุญแล้วอธิษฐานขอให้หน้าตาสวยจ้ะ บุญส่วนบุญเห็นไหมจ๊ะ บาปส่วนบาป ลูกสาวคนที่ห้าและลูกชายคนที่สี่ต้องมาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตพร้อมกันเพราะ ในอดีตได้เป็นญาติกัน ได้ช่วยกันฆ่าสัตว์ใหญ่ เช่นหมูวัวควายมาเป็นอาหาร อยู่เป็นประจำมาส่งผลจ้ะ ตายแล้วทั้งคู่ก็ไปเป็นภูมิเทวาชั้นล่างในช่วงแรก แต่ภายหลังได้รับบุญที่อุทิศไปให้ก็ดีขึ้น แต่ก็ยังร่อนเร่วนเวียนอยู่ ให้ทำบุญอุทิศไปให้อีกเรื่อยๆก็จะได้หมดกรรมไปเกิดใหม่จ้ะ ลูกชายคนที่6ถูกหลอกให้ลาสิกขาจากพระมาเป็นคฤหัสถ์ ทั้งๆที่เขาสัญญากับตัวลูกว่าจะบวชตลอดชีวิตแต่ไม่อาจบวชตลอดชีวิตได้เพราะ มีบุญบวชมาเพียงแค่นี้ ผังบวชตลอดชีวิตยังไม่มี กับ รู้ว่าเขาหลอก
แต่เต็มใจให้หลอก
แต่เต็มใจให้หลอกถูกต้องใจ เพราะลึกๆในใจก็อยากจะออกไปครองเรือนอยู่แล้ว แต่ว่ายังหาช่องหาทางไม่ได้ ไม่ได้จังหวะก็หาเหตุ เต็มใจไปอย่างมีเหตุผลที่สวยงามจ้ะ บอกเพราะเขามาชวนอย่างนั้นอย่างนี้อะไรก็ว่าไป ลูกเห็นงูเห่าแล้วอยากฆ่าข้อนี้สำคัญสำคัญ และสามารถจับงูเห่าได้โดยมือเปล่าอย่างสบายๆเพราะ ในอดีตเคยเกิดเป็นพังพร กับเคยเป็นหมองู ติดต่อกันมาหลายชาติ จึงไม่กลัวงู แล้วก็มีความสามารถในการจับงูแล้วก็รู้สึกอย่างนั้นคือเห็นงูจะต้องจับ ต้องเอามาฆ่าเอามากินนี่ การกินงูเห่าจะทำให้ร่างกายอบอุ่นสบายไม่หนาวนั้น ก็มีส่วนถูก ก็ถูกน้อย เพราะมันเป็นเนื้อที่กินแล้วจะรู้สึกร้อน รวมกับความอ้วนของลูกเป็นหลักด้วย จึงทำให้ลูกเป็นคนขี้ร้อนจ้ะ พลังงานเยอะ งูเห่าตาสีน้ำข้าวที่ถูกลูกกินแล้วฉี่ไปเลือดเพราะงูมันแก่แล้ว ที่ตาสีน้ำข้าวนะจ๊ะ ไม่ใช่เป็นงูเจ้าที่ ดวงตายังมีสีน้ำข้าว แต่กินแล้วฉี่ไปเลือดเพราะสัตว์พวกนี้ก็มีพิษอยู่ในตัว มากินบ่อยๆเข้าก็ทำให้ธาตุในตัววิปริตได้เนี่ยไปเจอไอ้เส้นพิษของมัน ที่ลูกถูกงูเห่ากัดแต่ไม่เสียชีวิตเพราะชาติที่เป็นหมองู ได้ช่วยถอนพิษงูให้คนที่ถูกงูพิษกัดรอดตายมาหลายราย ทำให้บุญนี้มาส่งผลช่วยชีวิตเอาไว้จ้ะ เอามาอีกเรื่องแปลกอีกปู่ย่าตายายเคยบอกว่า เมื่อฟ้าผ่าจะมีทองคำเกิดขึ้นในบริเวณใกล้ๆนั้น ก็เป็นเรื่องบอกเล่าต่อๆกันมา ด้วยความเข้าใจผิด จนเป็นตำนาน ทองคำที่ลูกเห็นลอยอยู่บริเวณผิวน้ำนั้น แล้วเห็นได้ไง ถูกต้องจะเป็นเพราะตาพร่า กับฟ้ามันแผลบมาขนาดนั้นตาฝาดจากแรงของฟ้าที่ผ่าลงมา จึงทำให้เห็นเป็นเช่นนั้นจ้ะ ที่ลูกไม่มีใจอยากได้ ก็เป็นสิ่งที่ดี ที่จะได้ไม่เสียเวลา คว้าน้ำเหลว นึกว่าเป็นทองคำเห็นไหมจ๊ะ คว้าน้ำเหลวเพราะมันมีแต่ น้ำจ้าถูกต้อง แล้วไปคว้านั่นดีไม่ดี ตกน้ำตายจะถูกต้องจ้ะ กรณีที่ลูกมาอาศัยอยู่ด้วยก็เคยเป็นญาติกันมาแล้วก็เคยเกื้อกูลกัน แต่ลูกพลัดหลุดจากหมู่คณะมาหลายพุทธันดรแล้ว เพราะมัวแต่ไปเป็นหมองูนี่แหละ ด้วยความประมาทในการดำเนินชีวิต แต่บุญเก่าที่เคยทำด้วยกันก็ดึงดูดให้กลับเข้ามาสร้างบุญร่วมกันใหม่แบบกองเสบียง ประเภทไหน ประเภทสะบักสะบอมแล้วมาจ้ะ ส่วนกัลยาณมิตรท่านนั้นก็เป็นกองเสบียงของหมู่คณะมาแต่ไม่ได้พลัดกันจ้ะ ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญ แล้วอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์อย่าได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.